อ้ายหมอนกิ่ว มีครอบครัวหนึ่งครับ มีลูกชื่ออ้ายหมอนกิ่ว เป็นคนขี้เกียจขี้คร้าน ขี้เกียจสันหลังยาว เอาแต่นอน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  วันวันเอาแต่นอน นอนจนหมอนที่ใช้หนุนหัวนั้น กิ่วไปคอดไปเป็นหลุมลึก แต่อ้ายหมอนกิ่วเขาก็มีความฝัน คือฝันอยากจะเป็นพญาเจ้าเมือง แม่มันก็มาพูดดูถูก เอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็เลยไปพูดดูถูกว่า โอ้ย คนขี้ค้านอย่างมึงเนี่ยก็จะเป็นพญาเจ้าเมือง โอ้โห เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ส่วนไอ้หมอนกิ่วมันก็เถียงว่า เออนะ ถ้าพอเต้ยแม่ ก็คือบอกว่า คอยดูก็แล้วกันนะแม่ เดี๋ยวจะเป็นพญาเจ้าเมืองให้ดู วันหนึ่ง ไอ้หมอนกิ่วจะไปดักใส่ในแม่น้ำ คือกะว่าจะเอาปลาที่ดักได้เนี่ยเอาไปขาย พอได้เงินได้ทอง ก็จะเอาไปมั่นลูกสาวพญาเจ้าเมือง ไอ้หมอนกิ่วคิดดังนั้นก็ไปจับหนูได้ตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไปเป็นเหยื่อล่อปลา แล้วมันก็พูดกับหนูว่า เอาเจ้าหนูน้อย มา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 เป็นเหยื่อปลาเสียดีๆ เอาเข้าไปอยู่ในไซ ส่วนเจ้าหนูก็มาอ้อนวอนไอ้หมอนกิ่วว่า โอ้ ขอเถอะไอ้ ขอจะไปฆ่าข้าเถอะ เออ ขอ ขอไว้ชีวิตสักเตื้อเถอะ บ่ได้ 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 ข้าจะเอาป่าเนี่ย เอาไปขาย ถ้าได้เงินได้คำแล้วก็จะเอามั่นลูกสาวพญาเจ้าเมืองนี่ เนี่ย ข้าแค่เป็นลูกเขยพญาเจ้าเมือง อย่างใด อย่างใดก็ต้องเอาเจ้าเนี่ย ไปเป็นเหยื่อป่าให้ได้ หนูได้ฟังดังนั้น มันก็บอกว่าขอให้ไว้ชีวิตมันเถอะ แล้ววันหนึ่งเนี่ย มันจะช่วย มาช่วยไอ้หมอนกิ่วให้ได้เป็นลูกเขยพญาเจ้าเมืองนะ เพราะแม้แต่ราชสีห์มันก็เคยช่วยมาแล้ว อ่ะ เมื่อไต่ตรองดีแล้วก็ เอ๊ะ น่าจะปล่อยมันสักครั้งก็ดีเหมือนกันนะ เผื่อมันจะช่วยเราได้ ก็เลยปล่อยหนูนั่นไป ฝ่ายหนูตัวนั้น เมื่ออ้ายหมอนกิ่วไว้ชีวิต มันก็ไปอาศัยอยู่ในถ้ำที่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ ซึ่งพระพุทธรูปองค์เนี้ยพญาเจ้าเมืองมักจะไปไหว้ที่นี่เป็นประจำ วันหนึ่งพญาเจ้าเมืองก็ไปไหว้พระพุทธรูปที่ว่า หนูที่อาศัยอยู่ในถ้ำมันพูดภาษาคนได้ อ่า มันก็ไปแอบหลังพระพุทธรูปบอกว่า ป้อพญา ถ้าต้านจะหาลูกเขยลูกใจนะ ฮึเอาไอ้หมอนกิ่วมาเป็นลูกเขยเน้อ และอีกวันต่อมา เมื่อมเหสีของพญาเจ้าเมืองไปไหว้พระในถ้ำ หนูก็พูดออกจาก หลังพระพุทธรูปอีกว่า แม่พญา ถ้าจะเซาะลูกเขยลูกจาย ก็หื้อเอาไอ้หมอนกิ่วเป็นลูกเขยเน้อ อีกวันหนึ่ง ลูกสาวพญาเจ้าเมืองไปไหว้พระองค์เดียวกัน หนูก็พูดอีก พูดจากหลังพระพุทธรูปว่า ลูกสาวป้อพญาอีน้อย ถ้าจะเอาผัว ก็หื้อเอาไอ้หมอนกิ่วเป็นผัวเน้อ ทั้งสามคนก็มาแปลกใจว่า เอ๊ะ ทำไมได้ยินเสียงพระพุทธรูปกล่าวเหมือนกันหมด ก็ไปปรึกษาหารือกันดู ตกลงพญาเจ้าเมืองก็บอกว่าสมควร จะ เชื่อพระพุทธรูป ก็เลยให้เสนาอามาตย์ไปเชิญตัวนายหมอนกิ่วมา แล้วก็ให้แต่งงานกับลูกสาวของตน พอไอ้หมอนกิ่วเข้ามาเป็นลูกเขยพญาเจ้าเมือง นิสัยเดิมมันก็ออก ก็คือมีแต่กินกับนอน เพราะว่ามันเป็นคนขี้เกียจ นอนจนหมอนกิ่วเหมือนเดิม ฝ่ายมเหสีของ พญาเจ้าเมืองก็รู้สึก แค้นเคืองใจ ไม่พอใจ ก็เลยบอกพญาเจ้าเมืองว่าให้เอาไปคืนซะเถอะ ไม่เอาแล้วไอ้ตัวนี้มันขี้เกียจ แต่พญาเจ้าเมืองก็บอกว่า เออ ไอ้หมอนกิ่วมันเป็นคนทุกข์คนจน บ่ได้ห้ามได้เรียนหนังสือ ก็อินดูมัน มันบ่มีการศึกษา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองช่วยมันให้ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวพอสักครั้งสองครั้งบ่ ก็เลยต้องให้ไอ้หมอนกิ่วอยู่ต่อไป ครั้งแรกพญาเจ้าเมือง ก็ลงทุนให้เงินจำนวนหนึ่ง ให้ไอ้หมอนกิ่วเนี่ยไปค้าไปขาย ไอ้หมอนกิ่วก็เอาเงินไปซื้อผ้าใหม่ ผ้าใหม่ที่ได้ทั้งหมดเอาไปแลกผ้าเก่า ค้าขายก็เลยขาดทุน อ่า พวกพ่อค้าก็ เออ ไอ้นี่มันโง่เว้ย เอาผ้าใหม่มาแลกผ้าเก่า ส่วนมเหสี ก็รู้สึกไม่พอใจอีก ก็อยากจะไล่ให้มันกลับบ้านไป แต่พ่อพญาก็ขอไว้อีกบอกว่า เดี๋ยวลองลองลองอีกสักครั้งหนึ่ง ลอง เอาให้เงินไปอีกสักครั้งหนึ่ง มันอาจจะดีขึ้น ก็เลยเอาเงินให้อีกก้อนหนึ่ง ให้เจ้าหมอนกิ่วเนี่ยลองไปค้าขายดู เจ้าหมอนกิ่วก็เอาเงินไปซื้อข้าวเปลือก แล้วก็เอาข้าวเปลือกที่ซื้อทั้งหมดเนี่ย ไปแลกแกลบ ก็คือรำเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ขาดทุนอีก พวกพ่อค้าก็ ก็พากันหัวเราะชอบใจว่า เออ ไอ้นี่บ้า ทำไมเอาข้าวเปลือกมาแลกแกลบมา ก็ ทีนี้ มเหสีก็ทนไม่ไหวแล้วจะต้องส่งไอ้หมอนกิ่วนี้คืนให้แม่มันเสียที แต่พ่อพญาก็ยังใจเย็นครับก็บอกว่าเอออีกสักครั้งเดียวอะ ลองให้เงินมันไปอีกสักก้อนสิ ก็เลยให้เงินก้อนสุดท้ายนั้นไป คราวนี้ไอ้หมอนกิ่วได้เงินมาแล้วก็เอาไปซื้อทองคำสิ ซื้อทองคำมาแล้วก็ไปหาก้อนหินก้อนใหญ่มาจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็เอาทองคำหลอมเหลวแล้วเอาไปชุบก้อนหินทุกก้อน จากนั้นก็เอาก้อนหินที่ชุบทองนั้นไปแลกกับเงิน ฝ่ายพ่อค้าที่เคยแลกผ้า เก่ากับผ้าใหม่แลกแกลบกับ ข้าวเปลือกเออครั้งก่อนนั้น ก็เห็นว่าไอ้หมอนกิ่วนี่เป็นคนโง่และยังหาบทองคำมา ก็เลยกระหยิ่มยิ้มย่องว่าโอ้ไอ้พ่อค้าโง่นั้นมาอีกแล้วคราวก่อนก็เอาผ้าใหม่มาแลกผ้าเก่า เอาข้าวเปลือกมาแลกแกลบแลกลำ เราก็รวยเพราะมันง่าวมันโง่นี่แหละคราวนี้ จะเอาทองคำมาแลกกับเงินอีก ก็เลยดีใจกันใหญ่พ่อค้าทั้งหลายก็พากันเอาเงินไปแลกเอาไปซื้อกับก้อนหินชุบทองคำของไอ้หมอนกิ่วกันหมด ไอ้หมอนกิ่วก็เลยมีเงินมากมาย ต่อมาก็เลยกลายเป็นคนร่ำคนรวยเป็นเศรษฐีใหญ่และก็ได้เป็นพญาเจ้าเมืองในเวลาต่อมาครับ
นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้าน และคำศัพท์สำนวนล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่ สาม เชิงรุกด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า